That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ID ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ID by TALAY-TALAI ซื้อขาย ID ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
Aloha สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม TALAY-TALAI STUDIO อีกเช่นเคยโอเค ก็วันนี้มีรีวิวค่าพลังเป็นแฟนช้อยนะครับลีกสเปนนะครับลาลีกาตัวแรกครับไม่ต้องรีวิวมากแม่งเก่งแต่เวล1 <laughs> ดูดิ99 หมดแล้วก็เวลเพิ่มมาจะเป็นค่าพลังอื่นที่เพิ่มน่าจะให้มาสัก96นะน่าจะดูดีตัวนี้นะครับไซเก้นเร็วๆเลยครับไม่ต้องอะไรมากตัวนี้เยี่ยมยอดเซจิโอ รามอสครับตัวนี้96นะก็ถือว่า drop ไปนิดนึงไหมตัวไม่เคยมีตัว97มาเนาะน่าจะเป็นเนี้ยสองตัวเนี้ยไม่แน่ใจนะครับ97ก็ตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วครับรามอสใช้ได้อยู่แล้วต้องดูว่าจะ drop ไปขนาดไหนดูพลังแฝงดิ <laughs> โคตรสุด เจ้าเฟลิก101อีกแล้วครับผมขึ้นมาอีกแล้ว AMF 100นะโอ้โหไม่ธรรมดาพลังแฝงควรเพิ่มให้1นะครับแล้วก็อย่างอื่นมันน่าจะเยี่ยมอยู่แล้วนะเจ้าเฟลิกเอาไปเล่นเป็นข้างๆก็ได้หรือจะเป็นกองกลางตัวรุกดีกว่านะครับไม่แนะนำเป็นกองหน้าเท่าไหร่นะตัวนี้มาตินโอเดงกานะผมก็ตัวนี้กองกลางตัวรุกถือว่าทำ stat มาได้ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากๆเร็วนะไม่ได้ช้านะ90 92แล้วก็เรื่องของการเลี้ยงบอลโคตรดีการส่งไกลที่เยี่ยมยอดก็ถือว่ายอดเยี่ยมถ้าตรงนี้เป็น95นะแจ่มเลย low pass เนี่ยส่งสั้นเดโก้คาร์ลอสตัวนี้พลังแฝงเกมรับครบนะแล้วก็ความเร็วมีเรื่องของเกมรับ99เนี่ยคือแจ่มแน่นอนตัวนี้แจ่มแน่นอนใช้ได้แน่นอนไม่แย่วิลเลียมครับตัวนี้ก็มันมีแค่ความเร็วเลยนะเร็วแล้วก็อย่างอื่นก็ส่งบอลไกลไม่ดีส่งบอลสั้นกลางๆแล้วก็เลี้ยงบอลไม่ได้ดีขนาดนั้นมีจบสกอร์มีอะไรนิดๆหน่อยๆการยิงมาให้นิดๆหน่อยๆนะครับเฟอร์รานตอเรสครับผมตัวนี้เหมือนจะเร็วมากนะเร็วแล้วก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้วิลเลียมเลยคือส่งบอลไกลส่งบอลสั้นไม่เท่าไหร่แล้วก็เลี้ยงบอลตัวนี้ดีกว่าเยอะนะครับก็น่าสนใจนะน่าสนใจถนัดเท้าไหนอะเท้าขวาเท้าขวาก็เล่นซ้ายได้ด้วยนะโอเคถือว่าน่าสนใจครับตัวนี้ ตัวนี้เดนิสซัวเรสใช่ไหมไม่ใช่เดนิสซัวเรสดิ ดาเมียนซัวเรสโอ้โหชื่อ เร็วนะเร็วแต่ โอ้มี encryption นะ แต่ stat ให้มันน้อยไปนิดนะครับน้อยไปนิด93น้อยไปนิดนึงสำหรับตอนนี้นะ ไม่ได้โดดเด่นเรื่องของการส่งบอลด้วยนะเกมรับก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้น ซามู ซามู ตัวนี้ปีกอีกแล้วนะเร็วโคตรเลยแต่ก็ส่งบอลไม่ดีเหมือนเดิมอ่ะ ไม่เน้นเปิดกันเลยเนาะปีกแต่ละตัวที่ให้มาในแพ็คนี้เน้นเลี้ยงบอลกับความเร็วแล้วก็ไปยิงเองมั้งดูดิ พลังให้มา <laughs> ให้มาไม่เน้นเปิดกันเลย ทาเกฟุสะคุโบะ AMF 96 SS 96 RMF 97เนี่ยมันยังมีปงมีเปิดก็ไม่มีเหมือนกันนี่หว่า <laughs> โหเลี้ยงบอลติดตีนแน่นอน ความเร็วออกตัวมีครับส่งบอลสั้นดีเล่นกองกลางตัวรับได้เลย ถือว่าไม่แย่ครับผม Creative Playmaker ด้วยทำเกม คุโบะ มานุกาเซียครับกองกลางตัวรับตัวนี้ ไม่ผ่านพูดง่ายๆถ้าไม่ชอบจริงไม่รักจริงไม่ผ่าน <laughs> ไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะเลย เจอกันคลิปหน้าสั้นๆง่ายๆเอื่อยๆกันไป
โอวิริยาทำไมคุณถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณดีใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง